คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอแนวทาง แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจากละออง channel ค่ะ
สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 1 เมษายน พศ 2565 นะคะ เช้านี้นะคะท่านผู้ชม คุณยายพญาบึ้งก็มาหาแอดที่บ้านนะคะ บอกว่ามีตัวเลขจะมานำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะเผื่อว่าตัวเลขของคุณยายพญาบึ้งในวันหวยออกจะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ ท่านผู้ชม คุณยายบอกว่ากลัว FC จะพลาดนะคะ ก็เลยมาหาแอดนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณยายพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายสวัสดีค่ะจ้ะเป็นยังไงบ้างเนาะคุณยายฝันดีอีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
คุณยาย
จ้า
ฝันว่ายังไงคะดิ
อีสับตักอสมปัดอสรง โมสรงមួយប៉មួយស្រងស្រងរហែក
อ๋อ เด็กอยู่สอบกันล้านเนาะค่ะ
យុកតឡើយណា
อ๋อเด็กอยู่สอบยกเซล
អឺសັບឃើញអញនៅចាំមើលឯងទៅឃើញឯងត្រួអញនេះថាទៅ លោកអងសិនណា
อ๋อ หนูก็มัวแต่ไปหาเห็ดก็เลยไม่ได้ไปถามความฝันของคุณยายเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรวันนี้คุณยายมาถึงบ้านเอสแล้วนะคะท่านผู้ชมสงสัยคุณยายจะเอาโชคมาฝากกับ
អឺ
FC ทุกท่านแน่ๆเลยเนาะยายเนาะ
អឺ ត្រូវត្រូវអស់គ្នាហ៎
อ๋อคือวันก่อนที่เราเอาเลขพญาบึ้งเนาะ
អឺ
พญาบึ้งให้29โอ๊ยไม่ใช่29 26 26เม็ดเดียวนะคะท่านผู้ชมแต่ว่ายายซื้อ29ด้วยเพราะว่า6กับ9ตัวเดียวกัน
26 អូ มันติง
เพราะว่าแอดก็ซื้อค่ะ
มันติงก็
26 62แล้วก็2992ค่ะ
អូ
ใช่ค่ะยายแล้วก็ยายก็เลยหลังจากที่ว่าเอาพญาบึ้งเนาะคุณยายก็ฝันดีนะคะท่านผู้ชมว่ามีคนเอา
ผ้าถุง
ผ้าถุงไหมเนาะ
ผ้าสรงด้วย
ผ้าสรงไหมกับผ้าถุงไหมเนาะ
อืม
เอามาให้คุณยายเนาะคุณยายได้รับไหมคะ
แต่อันมันนักคลิเหรอสรงแหก
อ๋อได้เอามาใส่เนาะ อ๋อ
แต่สรงแหกมันขาดกลวงกลวงใจ
อ๋อเป็น สรงเก่าเนาะเป็น
สรงเก่า
อ๋อขาดเป็นรูเลยใช่ไหมคะ
ก็รู้ใจก็กิตาบตาบที่ซอยใจ
โอ้หรือว่าเลขศูนย์จะมาเนาะคุณยาย
อันทาริจูนบ่มันเอง
อืม
ตาบคือตาบตาแกเอสรงแกหังแต่แหกโตยังตาบยังสะได้เอาโต
อ๋อ
ก็สมปดอามือก็ ให้มันลือเสียมเลยจักมงแกบัวจัก
อ๋อผ้าถุงใหม่เป็นลายลายเนาะ ค่ะ
แต่สโรงแหก
อ๋อ
ผ้าสรงมันขาด
ผ้าสรงขาด
ขาดเป็นรูรูแบบนี้เองนี่
อ๋อเป็นรูรูก็เลขศูนย์เลยยาย
เห็นว่า
แล้วเราจะตีว่ายังไงเนาะ
เองเอากี่มือของกีเนาะตัว
ค่ะ ก็เดี๋ยวแอดจะแปลให้ท่านผู้ชมได้รับ ชมรับฟังอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่า คุณยายก็ฝันว่ามีคนเอาผ้าสรงกับผ้าไหมมาให้สองผืนเนาะ
ผ้าสรงกับผ้าไหมเนี่ยผ้าถุงหนึ่งพื้นกับผ้าสรงหนึ่งพื้น
ผ้าถุง ก็เป็นสองผืนเนาะ
สองพื้น
แล้วก็ อีกพื้นหนึ่งเนาะผ้าสรง
อาขาดอาผ้าเนี่ย อาผ้าสรงมันเวลามันขาด
ผ้า อ๋อผ้าสรงขาดเป็นรูเนาะ
เป็นรู
อุ้ยคุณยายเราก็ตีเอาสองพื้นก็เป็นสองรูก็เป็นศูนย์เอา20ไหมคะคุณยาย
เอาหนักเอาตัว
เนาะ เดี๋ยวแอดจะตีให้ยายเนาะ
ตีมือคนเองไอ้แกตีนะ
ค่ะก็จากความฝันเราก็ตีเป็น20เนาะยายเนาะ
สองตูน
เพราะว่า ไอ้สองผืนก็เป็นสองเนาะแล้วก็รูเป็นศูนย์เนาะ แบบนี้แหละเอาแบบง่ายๆค่ะคุณยาย
สรงให้ลองยมอ้อยกีตา
อ๋อค่ะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะสำหรับความฝันของคุณยายพญาบึ้งนะคะก็ถือว่าฝันดีนะคะท่านผู้ชม2002เม็ดเดียวนะคะหรือว่าถ้า FC จะช่วยกันตีคุณยาย ก็ตีได้นะคะท่านผู้ชมแล้วก็คอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะเผื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะตีได้แม่นกว่าเนาะยายเนาะค่ะยายก็ตีได้2002เม็ดเดียวนะคะจากเลขความฝันนะคะท่านผู้ชมแล้วก็คุณยายมีตัวเลขอะไรมาอีกไหมคะคุณยาย ที่ว่า
ไอ้กับยุ่มเก็ดห้าห้าเก็ด
อ๋อเลขนกร้องบอกใช่ไหมคะ
เก็ดห้าเก็ดห้าไอ้ทายยุ่มเจ็ดเจ้าใหญ่เอาใหญ่เจ้าได้เจ้า ห้าเจ็ดเจ็ด เก็ดห้าชามุกจับปี
อ๋อ
คุยนงกลา
นกสองตัว
ชมมีเองยุ่มยุ่ม
อ๋อ
เก็ดห้าเก็ดห้า
มาร้องบอกคุณยายว่า7575แบบนี้ใช่ไหม
ถ้าแก
บอกชัดเลยใช่ไหมคะยาย
คัดให้เกี้ยให้สัตว์นงกลากลาทมก็
อ๋อมาเกาะอยู่ที่โอ่งน้ำเนาะอ๋อ
บายสีบายสี
มากินข้าวกับคุณยายเนาะ กินข้าวด้วยบอกหวยด้วยเนาะยายเนาะ <laughs> คุณยายก็บอกว่าอันนี้คือไม่ได้ฝันเนาะ
แต่พันเจ้านี่
อันนี้ไม่ได้ฝันนะคะท่านผู้ชมแล้วก็นกบินมาหาคุณยายมากินข้าวกับคุณยายเนาะ
กับยุ่ม ที่บ้าน
แล้วก็มาร้องบอกตัวเลขนะคะ7575 นะคะท่านผู้ชมคุณยายก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังเนาะยายเนาะ
เจ็ดห้า เยื่อนนักซอยเต้เต้ใหญ่อันใส่ส้ม
อ๋อ <laughs> อ๋อ
ซอยไอ้เตือน นำได้เปิ้ลซอย
บอก บางคนเขาไม่เชื่อเขาก็หัวเราะเนาะ
อังรับท่านเกือน ยุ่มมันไอ้เนี่ยใหญ่ยุ่มมันไอ้เนี่ยก็ได้
อ๋อ อ๋อชัดแจ๋วเลยใช่ไหมคะยาย
อียุ่มครั้งนะยุ่มหอกยุ่มหอก
อ๋อ 7575เลยเนาะ
<laughs>
แต่ว่าอันตัวนี้เอฟซื้อไม่ได้ค่ะยายอั้นหมดแล้ว
อันนั้นอยู่ได้หือ
ใช่เพราะว่าเขียนไว้ ว่าจะซื้อแต่ว่ามันอั้นนะยาย ก็เลยคัดออกเนาะ
เอ๊ะนี่ตุกโตจันโตนี่ตุก
อ๋อ
แต่จะมือใจหมูเจ้าบ่จะมือ
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขจากคุณยายพญาบึ้งนะคะก็จากความฝันนะคะเนาะยายเนาะ
อืม
ความฝันได้2002เม็ดเดียวนะคะแล้วก็เลขนกร้องบอกคุณยายนะคะ7557นะคะท่านผู้ชมในวันหวยออกนะคะเผื่อว่า2ตัวนี้จะมาในวันหวยออกก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวแอดจะสรุปเลขพญาบึ้งของคุณยายเนาะ พญาบึ้งเนาะ
อืม
พญาบึ้ง ที่เราเอาวันก่อนเนาะยาย
อืม
26เม็ดเดียวเนาะ
อืม
26เรากันด้วยค่ะยายเราเอา29ด้วยค่ะ
อืม
เพราะว่า6กับ9ตัวเดียวกันค่ะยาย
ทายคือมือกับบาน
จ้า อ่ะคุณยาย นี่นะคะท่านผู้ชมตัวเลขของคุณยายพญาบึ้งนะคะที่ว่านกร้องบอก75เม็ดเดียวนะคะแล้วก็จากความฝันที่ว่ามีคนเอาผ้าสรงกับผ้าถุงไหมมาให้2ผืนนะคะแล้วก็อีกผืนหนึ่งขาดนะคะท่านผู้ชมแอดกับคุณยายก็เลยตีเป็น2002นะคะ และก็ตัวเลขพญาบึ้งของคุณยายนะคะที่แอดเอาวันก่อนนะคะ26เม็ดเดียวเน้นๆนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าตัวกันก็29ด้วยเนาะยายเนาะ
อืม
29ด้วยนะคะท่านผู้ชมเผื่อว่ามันจะมาตัวกันนะคะ สำหรับตัวเลขของคุณยายพญาบึ้งก็มีแค่4ชุดนะคะท่านผู้ชมถ้าชอบก็ตามคุณยายได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะท่านผู้ชมไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าคุณยายก็อยากจะให้ท่านผู้ชม FC โชคดีไปด้วยกันนะคะก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะยายเนาะ
ให้รวยๆทุกคนแหละ
ค่ะคุณยายเอาออกก่อนค่ะ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะคะท่านผู้ชม ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่ดวงเนาะยายเนาะ
ดวงวัฒนา
ถ้าเรามีบุญวาสนาพอก็คงจะโชคดีไปด้วยกันนะยายเนาะ
ต้อง ด้วยกัน
รวยๆไปด้วยกันเนาะค่ะให้คุณยายอวยพรให้ FC หน่อยค่ะ
เอ้ยแน่เอ้ย ที่เราเบอร์จังอักเนี่ยเด้อเนี่ยอักเนี่ยหมดนี่
อ๋อ จ้ะ
ติดตามมือนะ เราเนี่ย เรื่อยๆ เนี่ย รวยๆ เราลงไปตามเปลือที่ลูก
คุณยายก็ยังคิดถึง FC เหมือนเดิมเนาะยายเนาะ
เหมือนเดิมฮะ
ใช่ คุณยายก็รักและคิดถึง FC นะคะ อยากจะให้ FC ของคุณยายโชคดีไปด้วยกันนะยายเนาะ
ด้วยกัน
ค่ะ สาธุค่ะคุณยาย วันนี้แอดก็ขอบคุณคุณยายมากๆ นะคะ ที่มาเล่าความฝันแบ่งปันตัวเลขให้กับ FC ช่องละออง channel นะคะ คุณยาย จ้า ขอบคุณมากค่ะคุณยาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า